สำหรับพื้นที่นครศรีธรรมราชอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะคะไม่ใช่ซ้ำซากแบบทุกปีคือในปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีหลายระลอกเกิดขึ้นได้ค่ะดังนั้นแล้วในปีนี้ถึงแม้ว่าน้ำท่วมระลอกแรกจะคลี่คลายแต่คงต้องจับตาดูว่าแล้วระลอกสองระลอกสามจะมีอีกหรือไม่นะคะเส้นทางในการระบายน้ำการจราจรน้ำในคูคลองต่างๆพร้อมแล้วหรือยังติดตามจากคุณพัชราจิตคำค่ะเช้านี้อยู่ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชเชิญค่ะ
ค่ะคุณพรวดีคุณจีรชาตาคะเมื่อปีที่แล้วค่ะโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยจากน้ำท่วมค่ะปีนี้ก็เลยมีการวางแผนล่วงหน้าค่ะนอกจากนี้เองหลายหน่วยงานก็ช่วยกันระดมความคิดค่ะเพื่อที่จะเตรียมอพยพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาลสนามในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่นำเครื่องผลักดันน้ำติดตั้งบริเวณประตูน้ำบ้านบางไทรอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อที่จะเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลหลังจากน้ำเริ่มท่วมในเขตลุ่มน้ำปากพนังแต่ว่าระดับน้ำทะเลสูงขึ้นทำให้การระบายน้ำเป็นไปค่อนข้างยากค่ะ ส่วนระดับน้ำก็พบว่าเริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเมื่อ สองถึงสาม วันก่อนแต่ชาวบ้านบอกว่าได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วเพราะว่ามักเกิดน้ำท่วมตามวงรอบจนกลายเป็นวิถีชีวิตค่ะช่วงเวลาแบบนี้จึงเตรียมตัวตั้งแต่นำสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงบนถนนหรือว่าสะพานที่สูงกว่าและเตรียมเรือออกมาใช้สัญจรไปมาแทนค่ะ
ปีอื่นๆบนถนน ท่วมหมดเลย ก็ใช้เรือ มีเรือด้วยจ้ะ
อ๋อแต่ว่าครั้งแรกตอนนี้ยังถือว่าน้อยอยู่
จ้ะ
อืมตอนนี้ไม่ต้องเตรียมอะไรเพิ่มเลยเหรอหรือว่าเราชินกับแบบนี้แล้ว
มีเรือ <laughs> ก็เตรียมกับข้าว
ขณะที่สถานการณ์ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชยังคงเฝ้าระวังต่อเนื่องค่ะตามคูคลองระบายน้ำยังติดป้ายธงเหลืองแสดงว่าระดับน้ำอยู่ในตลิ่งแต่จะต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเพื่อที่จะรองรับน้ำในระลอกใหม่ค่ะ อย่างไรก็ตามหลายหน่วยงานเริ่มเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากนี้โดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลต่างๆค่ะรวมทั้งโรงพยาบาลสนามที่ยังคงเปิดรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตั้งอยู่บนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมโดยมีการวางแผนและตัดสินใจร่วมกันจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ
การประเมินพื้นที่ที่เสี่ยง ว่าอาจจำเป็นจะต้องมีการ อพยพผู้ป่วยก็จะมีการวางแผนร่วมกัน ในแง่ของสาธารณภัยก็จะคุยกับทางปภ ส่วนในเรื่องของการตัดสินใจในการอพยพผู้ป่วยก็จะทำงานร่วมกันกับทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด
สำหรับโรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ในจุดเสี่ยงน้ำท่วมมีด้วยกันสองแห่งค่ะประกอบด้วยโรงพยาบาลสนามทุ่งท่าลาดในเขตเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็โรงพยาบาลสนามตำบลหูล่องอำเภอปากพนังค่ะซึ่งขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวเกือบ สี่สิบ คนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชค่ะจะเห็นได้ว่าพื้นที่โรงพยาบาลนั้นอยู่ต่ำกว่าระดับถนนค่ะเมื่อเกิดน้ำท่วมทำให้น้ำไหลบากเข้ามาบริเวณนี้ค่ะซึ่งตอนนี้เองก็มีการเตรียมนำกระสอบทรายบรรจุประมาณ สี่พัน ชิ้นค่ะเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ซึ่งปีที่ผ่านๆมานั้นก็พบว่าทั้งในส่วนของชั้นหนึ่งทั้งหมดของโรงพยาบาลโดยเฉพาะในส่วนของแผนกฉุกเฉินก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะนอกจากการเตรียมการต่างๆแล้วก็ยังมีการจัดวางกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะคุณพรวดีคุณจิราชาตาค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพัสราค่ะ